Vios ท็อปสุดนะคะ คันนี้เป็น 1.5G นะคะ 319,000 บาทนะคะอ่ะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์ LED กลางคืนสว่างมากนะคะ นี่นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีไฟหรี่นะคะ เป็นล้อเดิมของ Toyota มีดิสเบรกด้วยนะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะ คันนี้เราเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมออกพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ มาต่อที่ด้านหลังค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะคะ ดูที่เก็บสัมภาระนี่ค่ะ นี่นะคะกว้างๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาต่อที่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ เป็นเบาะทูโทนนะคะ คอนโซลเป็นสีดำค่ะ ดูนะคะ ภายในกว้างนะคะ ขับทางไกลนี่สะดวกสบายเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะ เป็นรถเดิมนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ มีจอด้วยนะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ เป็นรถแบรนด์ตลาดนะคะ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าขึ้นลงออโต้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ได้ตัวท็อปสุดเลยปี 2017 นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถยนต์แพนด้าสปีดค่ะ